กล้องถ่ายรูป 2021 แนะนำกล้องถ่ายรูปที่ขายดี 5 รุ่นในเดือนมีนาคม 2021 ทั้ง 5 รุ่นจะเป็นรุ่นไหนบ้างตามไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำกล้องที่นิยมมากที่สุดนะฮะ และก็ขายดีมากที่สุดในเดือนมีนาคมปี 2021 นะครับ กล้องถ่ายรูปทั้ง 5 รุ่นเนี่ยเหมาะกับการใช้งานแบบไหน ใครชอบใช้งานถ่ายรูป ถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายคนนะฮะ วันนี้ผมก็จะนำทั้ง 5 รุ่นนี่แหละมาแนะนำสำหรับมือใหม่นะฮะดูได้หรือว่าสำหรับมือ professional ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะครับ ดูคลิปนี้คุณได้คำตอบแน่นอนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผม เรามาพูดถึงกล้องรุ่นแรกกันเลยนะครับ กล้องที่คนนิยมใช้เยอะมากๆนะฮะในเดือนมีนาคม นั่นก็คือกล้อง GoPro Hero 9 Black นั่นเองนะครับ เป็นกล้อง Action Camera เป็นกล้องที่สามารถดำน้ำลุยน้ำได้ แต่ด้วยฟังก์ชันของกล้อง GoPro Hero 9 Black นะครับ สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ซื้อกล้องรุ่นนี้นะฮะ มีเหตุผลหลักๆอยู่ 4 ข้อนะฮะ ข้อแรกเนี่ยผมจะมาพูดถึงกันเลยนะครับ สิ่งที่ทำให้ GoPro รุ่นนี้ขายดีนะฮะ นั่นก็คือเป็นกล้องที่ใช้งานได้สะดวกนะครับ คุณสามารถพกไปไหนมาไหนได้ง่ายมากๆ เพราะว่ากล้องรุ่นนี้มีขนาดไซส์ที่เล็กมากๆนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้คือฝ่ามือของผมนะครับ เป็นกล้องที่พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก ยิ่งคุณพกพาไปไหนได้สะดวก และพกพาไปบ่อย โอกาสใช้ก็จะบ่อยมากเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีรูปมากขึ้นเช่นกันนะครับ ผลพวงของการพกง่ายเนี่ย คุณสามารถพกไปไหนมาไหนได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น GoPro Hero 9 Black เนี่ยเป็นกล้องที่อเนกประสงค์จริงๆนะฮะ พกใส่กระเป๋าง่ายไปไหนมาไหนได้นะครับ สิ่งที่สำคัญกับกล้องรุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือเป็นกล้องที่กันน้ำได้ด้วย ลงน้ำได้ลึกถึง 10 เมตรนะครับ เป็นกล้องที่ตอบโจทย์ในเรื่องของ Activity นะฮะ ไม่ว่าคุณจะทำเดินป่าขึ้นเขาปีนเขาลงน้ำหรือว่าติดหมวกกันน็อก คุณสามารถใช้งานกล้องรุ่นนี้ได้สบายๆเลยนะครับ GoPro Hero 9 Black นะฮะ เวลาที่เราใช้งานนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ กดตรงนี้ค้างไว้นะฮะ เปิดปิดตรงนี้ ค้างไว้ 5 วินะครับ คุณกดตรงนี้ 1 ครั้งนะฮะ กดเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนโหมดให้เรานะครับ เห็นไหม โหมดหลักๆของเขาเนี่ยก็จะมีการถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายภาพนิ่งนะฮะ แล้วก็ถ่ายพวก Time Warp Time Lapse นะครับ ก็จะอยู่ในฟังก์ชันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพลิกด้านหลังให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ หรือว่าถ้าสะดวกก็เลื่อนตรงนี้ได้ครับ เห็นไหมฮะ การเปลี่ยนโหมดเนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่ 3 โหมดตรงนี้นะครับ ถือว่าใช้งานง่ายนะฮะ ถ้าคุณบันทึกอยากได้ภาพวิดีโอคุณก็สามารถกดปุ่มด้านบนนี้ฮะ บันทึก แค่นี้ครับคุณสามารถใช้งานได้แล้วนะฮะถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานง่ายมากๆนะปุ่มน้อยๆมินิมอลแต่คนใช้เยอะมากๆนะครับผมเหตุผลที่2นะฮะที่คนใช้กล้องรุ่นนี้เยอะหรือว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เยอะนะครับนั่นก็คือสามารถถ่ายวิดีโอนะฮะได้นะครับและถ่ายภาพนิ่งได้ด้วยนะฮะถือว่าใช้งานได้ดีทั้งภาพนิ่งและงานวิดีโอ และอีกเหตุผลหนึ่งนะฮะที่คนนิยมใช้สินค้ารุ่นนี้เยอะนะฮะนั่นก็เป็นอีกอันนึงนะครับกิจกรรมต่างๆเนี่ยเรามักจะเซลฟี่ตัวเองได้นะครับเห็นไหมฮะกล้องรุ่นนี้เนี่ยสามารถเซลฟี่ได้นะเพราะว่ามีถึง2หน้าจอนะครับเพราะฉะนั้นคนที่นิยมในเรื่องของการใช้ vlog ถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยใช้รุ่นนี้นะฮะถือว่าตอบโจทย์และใช้งานง่ายมากๆนะฮะมีถึง2หน้าจอด้วยกันนะครับผมและเลนส์ที่ให้มาเนี่ยกว้างมากๆใช้งานได้สบายเลยนะครับและอีกเหตุผลหนึ่งนะฮะที่คนเลือกใช้นะครับนั่นก็คือกันสั่นขั้นเทพนะฮะของเขาเนี่ยนั่นก็คือ Hyper Smooth 3.0 นั่นเองนะครับเป็นกล้องที่มี Hyper Smooth มาให้เนี่ยเข้าถึงง่ายนะฮะและก็ใช้งานง่ายไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมอะไรนะฮะไม่ว่าจะวิ่งไม่ว่าจะเดินนะฮะขับมอเตอร์ไซค์ปีนหน้าผานะครับหรือว่าลงน้ำเนี่ยกันสั่นขั้นเทพตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับสำหรับใครนะฮะที่สนใจกล้องที่พกพาง่ายตัวเล็กๆนะฮะและก็สามารถพกพาไปได้ทุกที่แนะนำรุ่นนี้นะฮะ GoPro Hero 9 Black ถือว่าเป็นกล้องรุ่นหนึ่งนะครับที่ขายดีมากๆในเดือนมีนาคม 2021 นี้ด้วยครับผม กล้อง Fujifilm X-A7 นะฮะเป็นกล้องรุ่นหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมและขายดีมากๆนะครับในเดือนมีนาคม 2021 นะครับด้วยกล้องที่มีราคาไม่สูงมากนะครับแต่ให้คุณภาพสีสันรายละเอียดเนี่ยออกมาสวยงามนะครับเพราะฉะนั้น Fujifilm รุ่น XA7 เนี่ยถึงครองใจคนโดยส่วนใหญ่ได้ไม่ยากนะครับเข้าถึงง่ายและใช้งานง่ายด้วยนะครับ Fujifilm X-A7 นะฮะหลายๆเหตุผลที่คนซื้อรุ่นนี้เยอะนะฮะ1ข้อแรกเลยนะครับนั่นก็คือถ่ายภาพออกมาแล้วนะครับเขาจะปรับสีผิวให้เราเนี่ยเป็นแบบหน้าเนียนนะฮะหรือว่าปรับหน้าเนียนได้ถึง5ระดับนะฮะและใช้งานได้ในโหมดออโต้ด้วยนะครับถือว่าใช้งานง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะว่าตัวนี้นะครับเปิดหน้าเนียนยังไงนะครับผม เนี่ยเราหมุนไปที่ตรงนี้นะครับ หมุนไปที่โหมดออโต้นะฮะ โหมดออโต้หมายความว่าเป็นโหมด SR นั่นเองนะครับเราเลื่อนไปเรื่อยๆSR เนี่ยก็จะเป็นโหมดออโต้นะฮะคุณแค่สามารถคลิกเข้าไปตรงนี้ครับแล้วกดไปที่ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นการปรับหน้าเนียนนั่นเองนะครับคุณสามารถปรับได้ถึง5ระดับนะฮะ โดยคุณเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแค่นี้นะฮะ มีถึง5ระดับแล้วก็ สามารถปรับใช้งานได้เลยนะฮะถือว่าใช้งานง่ายมากๆนะฮะให้สีผิวที่สวยเนียนนะฮะจบหลังกล้อง อันนี้คือข้อดีของเขาและเข้าถึงการใช้งานของคนโดยส่วนใหญ่ได้ง่ายมากๆนะครับ และสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นนะฮะผมต้องบอกก่อนนะฮะว่า Fujifilm X-A7 รุ่นนี้เนี่ยเป็นกล้องนะฮะที่มาพร้อมกับเลนส์ชุด 23 f2 นะฮะ ผมจะทำความเข้าใจให้หลายๆคนก่อนนะฮะว่าทำไมต้องเป็นเลนส์ 23 f2 นะฮะซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเวลาที่เราซื้อกล้อง Fuji นะฮะไม่ว่าจะเป็น XA7 นะฮะหรือว่า XT200 เนี่ยเราก็จะมีเลนส์แบบนี้เขาเรียกว่าเลนส์ kit นะครับ นี่ครับ อันนี้เลนส์ kit นะฮะเลนส์ kit ของ Fujifilm โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเลนส์ 15-45 XC นะฮะนั่นก็คือเลนส์ไฟฟ้าสามารถซูมได้นะฮะแล้วก็ใช้งานทั่วไปนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่า Fujifilm X-A7 นะครับรุ่นนี้นะฮะเป็นกล้องที่มาพร้อมชุดเลนส์ 23 f2 นะครับราคาปกติแล้วของเขานะฮะจะอยู่ที่ 18,990 สินค้ารับประกันศูนย์นะครับมากับเลนส์ชุดนี้นะ แต่ถ้าเป็นเลนส์ชุดนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 22,990 บาทนะครับซึ่งเฉพาะเลนส์ตัวนี้ตัวเดียวราคาอยู่ที่ 17,990 เลนส์ตัวนี้ถือว่าดีมากๆนะฮะข้อดีของเลนส์ 23 f2 นะฮะนั่นก็คือคุณสามารถถ่ายแสงน้อยได้ดีเพื่อให้ได้ภาพคมชัดและมือที่เราถือเนี่ยยังนิ่งอยู่และถ่ายแสงน้อยได้นะครับอันดับ2นะฮะคุณสามารถถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอนะฮะหรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอนะฮะคุณสามารถเซลฟี่นะครับนี่นะฮะและก็ได้หน้าชัดหลังเบลอออกมานะครับดูสวยงามแน่นอนนะครับได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะครับเวลาที่เราเซลฟี่นั่นเองนะครับข้อที่3นะฮะเลนส์ 23 f2 ตัวนี้เนี่ยถ่ายภาพออกมายังไงก็คมชัดกว่าเลนส์ 15-45 แน่นอนนะฮะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเราต้องซื้อแยกนะครับและเป็นเลนส์ที่ดีนะฮะ 15-45 อาจจะมีความคมน้อยกว่าซึ่งใช้งานโดยทั่วไปนั่นเองนะครับ อีกอย่างนะฮะที่สำคัญเลยนะครับคุณจะใช้เลนส์ตัวนี้นะครับถ่ายภาพเพื่อให้ได้ bokeh นั่นเองนะครับ bokeh หมายถึงว่าเวลาเราถ่ายหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยฉากหลังมีไฟหรือว่าเป็นอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะให้ ไฟเนี่ยเป็นกลมๆดวงใหญ่ๆนะครับเพื่อสร้างสีสันให้ภาพของเราเนี่ยดูสวยงามมากกว่าเลนส์อื่นๆนั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนน่าจะชอบนะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ดีมากๆนะฮะสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับข้อดีเยอะจริงๆนะฮะนั่นก็คือกันน้ำได้ด้วยนะครับเลนส์ตัวนี้เป็น WR นะครับหมายความว่าโค้ดของ Fuji คือสามารถกันน้ำได้ด้วยนะครับข้อที่4นะฮะผมจะบอกเลยนะฮะว่าทำไมคนถึงซื้อใช้ตัวนี้เยอะเพราะว่าได้ความคุ้มค่านั่นเองนะครับเพราะว่าเวลาที่เราซื้อกล้อง Fujifilm รุ่น XA7 แล้วนะครับราคาอยู่ที่ 18,990 ถ้าเราซื้อเป็นเลนส์ชุด kit นะครับแต่ถ้าเราซื้อ XA7 บวกเลนส์ 23 f2 เนี่ยซึ่งข้อดีที่ผมบอกมาทั้งหมดเนี่ยคุณซื้อในราคาแค่ 2,990 เพิ่มอีกแค่ 4,000 เท่านั้นนะฮะ ซึ่งเลนส์ตัวนี้เวลาซื้อแยก 17,990 บาท คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มนะฮะ คุณได้เลนส์คุณภาพสูงไปกับกล้องที่ถ่ายภาพสวยงามนะฮะ เพราะฉะนั้น Fujifilm X-A7 นะฮะ บวกกับเลนส์ 23 มิล f2 WR ทำให้คุณได้ภาพเกือบครบทุกฟังก์ชันนะครับ รุ่นนี้ถือว่าขายดีมากๆนะฮะ ในเดือนมีนาคมปี 2021 นะครับผม และถ้าอยากรู้นะฮะ เข้าไปดูที่ร้าน Big Camera ได้นะครับ มีสินค้าให้ทดลองดูนะครับผม Fujifilm X-T200 นะครับ เป็นกล้อง mirrorless อีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ที่คนส่วนใหญ่นิยมใช้เยอะมากๆนะครับ เป็นกล้องที่เรียกว่าถ่ายได้ดีทั้งภาพนิ่งและงานวิดีโอนะครับ สำหรับมือใหม่นะฮะ ที่ต้องการกล้องไปถ่ายรูปสักหนึ่งรุ่น แนะนำรุ่นนี้นะครับ และเป็นกล้องที่ขายดีมากๆนะครับ ในเดือนมีนาคมปี 2021 ด้วยนะครับ และเหตุผลนะฮะที่คนส่วนใหญ่เลือกซื้อกล้องรุ่นนี้มีอะไรบ้างนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังเลยนะครับ กล้องตัวนี้นะฮะข้อหนึ่งเลยนะครับ เรียกว่า Smart Mirrorless V นะฮะ หรือเรียกว่ากล้องเนี่ยที่มี Viewfinder นะครับ Viewfinder เดี๋ยวผมจะหันมาด้านหลังให้ดูครับ Viewfinder หรือเรียกว่าช่องมองภาพนั่นเองนะครับสำหรับใครนะฮะที่เป็นคนเริ่มต้นถ่ายรูปเนี่ยโดยส่วนใหญ่ช่องมองภาพเนี่ยมักจะไม่จำเป็นเลย และใช้จอ LCD ถ่ายรูปปกติอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าคุณใช้งานกล้องมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ถ่ายบ่อยๆ จะสังเกตไหมฮะว่าช่องมองภาพจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่าเวลาคุณถ่ายรูปเนี่ยคุณอยู่กลางวัน คุณอยู่กลางแจ้ง คุณเจอแสงจ้าๆเนี่ยจอ LCD ตรงนี้นะฮะจะจ้าแล้วก็สว่างนะครับ มองรายละเอียดของภาพไม่เห็นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นช่องมองภาพเนี่ยช่วยให้คุณถ่ายภาพได้ดีขึ้นนะฮะ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะฮะ เวลาที่เรามีช่องมองภาพเนี่ยคุณสามารถปรับระดับสายตาได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นหรือว่าสายตายาว สามารถใช้งานตรงนี้ได้ง่ายนะฮะสำหรับผู้สูงวัยนะฮะที่สายตายาวเนี่ยเวลามองจอ LCD อาจจะไม่ชัดนะครับ ใช้ช่องมองปรับระดับสายตาได้ ถือว่าโอเคเลยนะฮะ และก็เป็นข้อดีมากๆนะฮะสำหรับคนที่ใช้งานถ่ายวิวนะฮะ ถ่ายกลางแจ้ง อันนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับ Smart Mirrorless V นะฮะ ในข้อที่2นะฮะที่คนนิยมใช้รุ่นนี้เพราะว่ากล้องรุ่นนี้เนี่ยเป็นกล้องที่สามารถปรับหน้าเนียนได้ถึง 5 ระดับเลยนะครับ ผมเปิดกล้องมานะฮะ แล้วก็หมุนไปที่ SR นะฮะ SR ก็จะเขียนแบบนี้ SR บวกนั่นเองนะครับ เราสามารถตั้งค่าหน้าเนียนได้เลยนะฮะ โดยที่คุณกดไปรูปสามเหลี่ยมเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็กดไปรูปหน้าบุคคลนะฮะ กดไปที่รูปบุคคล ถ้าเร็วเกินไปแบ็กก่อน กดไปที่ตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ แล้วก็เข้าไปที่หน้าคนรูปคนนี่ครับ แต่ถ้าใครไม่รู้ว่า แต่ละโหมดคืออะไรกดที่เครื่องหมาย question mark ครับเขาก็อธิบายให้ฟังว่าโหมดแต่ละโหมดใช้งานแบบไหนนะครับ ก็ผมจะใช้โหมดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่า เราสามารถเลื่อน นะครับ ปรับระดับความเนียนได้เลยนะฮะที่หน้าจอตรงนี้เลย และสามารถตั้งค่าได้ในโหมดออโต้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกล้องที่ถ่ายออกมานะฮะ ปรับสีผิวหน้าเนียนได้ถึง 5 ระดับแล้ว ยังสามารถจบหลังกล้องได้สวยด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากเอารูปไปแต่งนะฮะ อยากถ่ายออกมาแล้วสวยเลย กล้องรุ่นนี้ตอบโจทย์นะฮะ อีกเหตุผลหนึ่งนะฮะที่ผมแนะนำไว้เลยนะฮะ ถ้าใครที่ชอบถ่ายวิวนะฮะ ถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับ กล้องรุ่นนี้นะฮะ จริงๆแล้วมีโหมดถ่ายวิวมาให้อยู่แล้วนะครับ ผมจะหมุนมาให้ดูนะครับ หมุนที่กล้องได้เลย มีโหมดถ่ายวิวอยู่แล้วนะฮะ โดยปกติแล้วโหมดถ่ายวิวเนี่ยเขาจะปรับ 2 สีมาให้นะฮะ นั่นก็คือสีเขียวนะฮะ และก็สีน้ำเงินจะปรับให้สดขึ้นนะฮะ และอีกสิ่งหนึ่งนะฮะที่ผมอยากจะบอกว่ารุ่นนี้มีเคล็ดลับนะครับ ให้ทุกคน หมุนเข้าไปที่โหมด Advanced นะ Advanced ก็จะมีฟังก์ชันหนึ่งนะฮะ เรียกว่า Clarity นะฮะ เป็นโหมดแบบนี้นั่นเองนะฮะ Clarity เป็นการถ่ายภาพ ออกมาแล้วกล้องเนี่ยแต่งให้เลยนะฮะ แต่งเหมือน Photoshop นะฮะ เพิ่ม Contrast ให้เข้มขึ้นนะฮะ เพิ่มสีสันให้เข้มขึ้น เพื่อให้สีตรงนั้นเนี่ยปรับออกมาถ่ายออกมาแล้วนะ เหมือนแต่ง Photoshop นั่นเองนะครับ สำหรับคนที่ต้องการถ่ายวิวนะฮะ โหมดนี้สามารถช่วยคุณได้นะ ให้ภาพออกมาสวยงามแน่นอนนะครับผม โหมดนั้นเรียกว่า Clarity นั่นเองนะครับ และอีกโหมดหนึ่งนะฮะที่ Fujifilm นะฮะซ่อนมาไว้ในกล้องรุ่นนี้นะฮะสำหรับคนที่ใช้งานวิดีโอนะฮะ ฟังก์ชันนี้เรียกว่า Digital Gimbal นะครับเดี๋ยวผมจะหมุนไปที่โหมดวิดีโอก่อนนะครับ Digital Gimbal เนี่ยเป็นฟังก์ชันหนึ่งนะฮะที่ช่วยให้คุณถ่ายงานวิดีโอให้ได้นิ่งมากยิ่งขึ้นนะฮะ ฟังชื่อนั่นก็คือ Digital Gimbal ช่วยให้งานวิดีโอของเราเนี่ยที่เวลาถ่ายหรือว่า Vlog เนี่ยจากปกติที่สั่นๆๆอยู่นะฮะกันสั่นที่เลนส์นะฮะ ตรงนี้เขาใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยนะฮะเพื่อที่ให้กันสั่นของเราเนี่ยนิ่งมากยิ่งขึ้นนะฮะในขณะที่คุณถ่ายวิดีโอแบบ handheld นั่นเองนะครับผม Digital Gimbal เนี่ยเขาจะมาตรงนี้ครับซึ่งปิดอยู่ เราสามารถเปิดการใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากใช้งานวิดีโอให้ภาพนิ่งมากยิ่งขึ้นมากกว่าปกติ แนะนำว่า Digital Gimbal เนี่ยช่วยเหลือคุณได้แน่นอนนะครับสำหรับงานวิดีโอนะครับ และอีกหนึ่งสิ่งนะฮะที่สำคัญเลยนะฮะที่คนซื้อ Fujifilm X-T200 ช่วงนี้นะครับ นั่นก็คือแถมเลนส์ 50 230 ที่เป็นเมาส์ XC นะฮะ แถมมาให้เลยนะครับ มูลค่า 17,990 นะครับ เลนส์ตัวนี้มีหน้าที่สามารถถ่ายระยะไกลๆได้นะฮะหรือว่าซูมไกลได้นะครับ หรือบางคนสอบถามเข้ามาว่าอยากถ่ายศิลปินให้ได้ภาพแบบนี้ ก็สามารถใช้เลนส์ซูมตัวนี้แหละที่แถมมากับ XT 200 เนี่ยถ่ายไกลๆได้นะครับ ภาพออกมาสวยงามแน่นอนนะครับผม ซึ่งเลนส์ตัวนี้แถมมาให้กับ Fuji X-T 200 โปรโมชั่นนี้บอกได้เลยนะฮะว่าไม่นานนะครับ รีบไปซื้อรีบไปนะฮะราคานี้ 24,990 เฉพาะสินค้ารับประกันศูนย์เท่านั้นนะครับ แถมเลนส์มูลค่า 17,990 โปรโมชั่นดีแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเดือนมีนายังมีโปรโมชั่น และเดือนเมษายนก็ยังมีโปรโมชั่นนี้อยู่นะครับ สินค้าหมดแล้วหมดเลย และรุ่นนี้นะฮะก็เป็นรุ่นหนึ่งนะครับที่ขายดีมากๆ ในเดือนมีนาคมปี 2021 ด้วยครับผม และกล้องที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับในเดือนมีนาคม 2021 คงไม่พูดถึงกล้องรุ่นนี้ไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ Canon EOS RP นั่นเองนะครับ โลโก้ R นะฮะแบบนี้นะครับ ถ้าใครเห็นใครใช้กล้องที่เป็นโลโก้ R แบบนี้นะครับ สัญลักษณ์นี้คือกล้อง mirrorless full frame นะฮะ full frame คือกล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ เรียกง่ายๆว่า professional เลือกใช้นั่นเองนะครับ ก็จะมี RP R R5 R6 นั่นเองนะครับ เป็นกล้อง mirrorless นะฮะที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ ข้อดีของกล้องรุ่นนี้นะฮะบอกได้เลยนะฮะว่าเป็นกล้อง mirrorless full frame ที่ราคาไม่สูงนะครับ เป็น full frame ที่ราคาไม่สูงสำหรับมืออาชีพนะฮะหรือว่าคนที่อยากได้กล้องสักหนึ่งตัว ให้คุณภาพภาพที่ออกมาสวยเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมองรุ่นนี้นะฮะด้วยราคาที่ไม่แพงเกินไป กับฟังก์ชันที่ใช้งานครบเลยนะ ต้องบอกก่อนนะฮะว่า Canon เนี่ยใช้เลนส์ RF นะครับ และเป็นกล้องที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ และมีความละเอียดภาพนิ่งนะฮะอยู่ที่ 26 ล้านพิกเซลนะฮะ เรามาดูกล้องที่เริ่มต้นของคนที่ใช้งานโปรกันนะครับผม รุ่นนี้นะฮะเป็นกล้องที่มีช่องมองภาพนะครับ แน่นอนนะฮะกล้อง Line Up Pro แบบนี้ต้องมีช่องมองภาพแน่นอนนะครับ เป็นกล้องที่สามารถ flip จอ LCD ได้นะครับ แบบ Vari Angle นะฮะรวมถึงเป็นกล้องที่สามารถ Touch Screen ได้แบบ Full Touch Screen ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะการใช้งานแบบ Touch Menu นะฮะ Touch Shutter การใช้งานได้หมดเลยนะครับ วิดีโอก็เป็น 4K นะฮะ อยู่ที่ 30 เฟรมนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะฮะก็จะมีพอร์ตสายลั่นชัตเตอร์นะฮะ มีช่องเสียบไมค์นะฮะ มีช่องไมโครโฟนนะครับ เป็น USB Type C นั่นเองนะฮะ แล้วก็ใช้ HDMI แบบนี้หรือว่า HDMI แบบ Type C นั่นเองนะครับ เป็นกล้องที่รองรับในเรื่องของการใช้งานไลฟ์ด้วยนะครับ เอกลักษณ์ที่สำคัญนะฮะของ Canon RP เนี่ยคือเวลาที่เราถ่ายภาพออกมาเนี่ย skin ผิวหรือว่าสีผิวของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆนะฮะถ่ายออกมาถ่ายยังไงจบหลังกล้องได้สบายๆนะครับและเป็นกล้องที่เข้าถึงง่ายนะฮะเป็นกล้องโปรที่มีโหมดออโต้มาให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครนะที่อยากได้กล้องสักหนึ่งรุ่นนะฮะและได้คุณภาพที่ดีโดยที่คุณใช้งบเนี่ยไม่เกิน 50,000 บาท เป็นกล้องที่ใช้งานได้ดีภาพสวยนะครับแนะนำเลยนะฮะรุ่นนี้นะครับ Canon EOS RP และยังเป็นกล้องรุ่นหนึ่งนะฮะที่ขายดีมากๆนะครับในเดือนมีนาคม 2021 ด้วยนะครับผม และมาถึงรุ่นสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับกล้องที่ขายดีนะครับในเดือนมีนาคมปี 2021 นะครับจะไม่พูดถึงกล้องรุ่นนี้ไม่ได้นะฮะนั่นก็คือกล้อง Panasonic Lumix S5 นั่นเองนะครับซีรีส์ S แบบนี้นะครับถือว่าเป็นกล้อง Full Frame นะครับที่เปิดตัวออกมานะฮะได้สร้างกระแสและสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากนะครับกล้องรุ่นนี้นะฮะตอนแรกนะออกมาเพื่องานวิดีโอแต่หลังๆนะฮะคนส่วนใหญ่เนี่ยใช้กล้องรุ่นนี้เอาไปไลฟ์กันเยอะมากๆนะครับไลฟ์ออกมาสีสวยนะเพราะว่าเป็นกล้องที่ตอบสนองในเรื่องของการโฟกัสเร็วนะฮะทนต่อการใช้งานไลฟ์และก็รองรับในเรื่องของการไลฟ์ได้ 100% นะครับรวมถึงสามารถเปลี่ยนเลนส์ให้มิติภาพหน้าชัดหลังเบลอข้อดีมีเยอะมากๆนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วที่คนชอบนั่นก็คือเป็นกล้องที่มีการสั่นนะครับในกล้องเลยนะครับ5แกนนะครับถือว่าเป็น full frame รุ่นหนึ่งนะฮะที่ใช้งานได้ดีนะครับอันดับที่2นะฮะกล้องรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับความละเอียดภาพนิ่งอยู่ที่ 24 ล้านพิกเซลนะฮะเดี๋ยวผมจะหันด้านหลังมาให้ดูนะครับ เป็นกล้องที่ค่อนข้างดุพอสมควรนะฮะในเรื่องของการใช้งานมีช่องมองภาพนะฮะแล้วก็หน้าจอ LCD เนี่ยสามารถ flip ได้นะครับเป็นแบบ Vari Angle นะฮะแล้วก็เป็นกล้องที่สามารถใช้งาน Touch Screen ได้นะครับแบบ Full Touch Screen ด้วยนะครับนี่ นะครับตอบสนองในเรื่องของการใช้งานเรื่องโฟกัสแล้วก็เรื่องของการทำงานวิดีโอเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ได้ดีและก็เร็วมากๆนะฮะ เพราะฉะนั้น Panasonic Lumix S5 รุ่นนี้นะฮะผมจะบอกในความ ที่สิ่งที่เขาเป็นนะฮะอาจจะไม่ได้เจาะฟังก์ชันลึกแต่ว่าโดยรวมๆแล้วถือว่าเป็นกล้องที่ให้สเปคดีนะฮะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานวิดีโอภาพนิ่งงานไลฟ์นะครับถือว่าดีและขายดีมากๆนะฮะรุ่นหนึ่งในเดือนมีนาคมในปี 2021 นี้ด้วยนะครับผม ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกล้อง 5 รุ่นนะครับที่ขายดีมากๆนะครับในเดือนมีนาคมปี 2021 นะครับทั้ง 5 รุ่นเนี่ยเป็นกล้องที่คนเดินเข้ามาซื้อนะฮะและก็ได้รับความนิยมในการใช้งานด้วยนะครับสำหรับงานภาพนิ่ง งานถ่ายวิว งานถ่ายคน งานไลฟ์รวมถึง Activity ต่างๆนะฮะทั้ง 5 รุ่นเนี่ยถือว่าเป็นกล้องที่เหมาะและก็ครบทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลตรงไหนนะฮะคอมเมนต์ได้ใต้คลิปได้นะฮะผมก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ และถ้าใครนะฮะสงสัยนะฮะก็สามารถสอบถามได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ